ตั้งใจลับตาเจริญสมาธิภาวนานะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนือ้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนให้เลือดลมในตัวไหลเวียนในสะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะแล้วก็ผ่อนคลา ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้คลายความบุกพันนคนสัตว์สิ่งของทุกสิ่งเลยนะจ๊ะทำใจของเราให้กิ่งเกลี้ยงให้ใจใสใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆอย่างเบาเบาสบายๆให้ใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มนุมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหรือว่าประมาณบริเวณกลางท้องให้ใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลา ใจใสใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะให้ใจใสใ,จใสใจเย็นเย็นให้ใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายถ้าเราคเนึกถึงบุญ บุญทุกบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไม่ท้วนแม้เราจะจำไม่ได้แต่บุญนี้ก็ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของทุกๆกกายเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว จะใสๆกลมๆเหมือนดวงแก้วติดอยู่ภายในกลางกายของเราแต่เป็นของละเอียดเราจะเห็นบุญนี้ได้ต่อเมื่อใจของเราเนี่ยละเอียดละเอียดด้วยการทำใจหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ ตีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะีถ้าถูกส่วนเนี่ยเราก็จะเห็นได้เมื่อความสว่างภายในมันเกิดขึ้นแต่แม้เรายังไม่เห็นแต่ว่าเมื่อเรานึกถึงบุญที่เราทำบานมากระแสทานแห่งบุญก็จะได้ช่อง จะมาเชื่อมอยู่ี่สู่นกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะเมื่อเรานึกถึงบุญที่เรานึกออกเราจำได้และเราปลืม้มอย่างบุญในภพชาติปัจจุบันนีนะ้เราได้ทำทานรักษาศีลจเจริญภาวนาเป็นต้นสงเคราะห์โลกเช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล ให้ทุนการศึกษาเฉยเหลือเกือกูลเพื่อมนุษย์และบุญในทางดำที่เราได้สร้างโบสถิหารสาลาการ,รเรียนถวายพัฒตาหายเป็นสังฆทานกีฬานเพศสัตว์เป็นต้นนะจ๊ะอย่างนี้เป็นต้นเมื่อเรานึกถึงบนนุญนี้บุญก็จะบังเกิดขึ้น บุญที่เราปลื้มแี่เราก็นึกถึงบุญที่เรานึกได้ง่ายและปลื้มที่ล่าสุดนี้นะจ๊ะหรือบุญใดที่เราประทับใจแม้ผ่านการเวลามาแล้วนึกว่าอะไรก็ปลื้ม ให้เราเริ่มต้นนึกตรงนั้นก่อนพอใจสใสใสใจสบายเดี๋ยวก็จะไปดึงดูดบุญอื่นๆที่เราทำผ่านมาดังกล่าวนั้นนะจ๊ะจะมารวมตัวเป็นดวงบุญใสใสบุญใสใส ติดอย่ในกลางกายศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเป็นบอ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราในทุกภพทุกภูมิเช่นในมนุษย์หรือในเทวโลกเป็นต้นเพราะนั้ให้นึกถึงบุญในีจ้ด้วยใจที่ใสใส ใจสบายสบายไอ้ตรึกนึกถึงดวงใสอย่างง่ายสบายสบายไอ้ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจรในแล้วไม่มีทำหนิเลย กลมกรอบตัวมันดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันในคืนวันเพ็ญจะสว่างสวัยไอ้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอย็นในกลางดวงใสใสนะจ๊ะร้องกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่าสัมมาระังสัมมาระังสัมมาระังเลื่อยไปเลย แต่สำหรับนักเรียนเก่าที่คุ้นเคยกับสิ่งนี้ทำอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอแล้วก็แค่แตะใจไปเบาๆหยุดใจให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแค่ปล่อยวางผ่อนคลาย ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้แล้วเนี่ยจะจะเคลื่อนไปเองคือเราจะหลุดออกจากสภาวะหยาบของกายมนุษย์ของโลกมนุษย์สิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะหลดุด เข้าไปสู่ข้างในคือตัวจะโล่งโปร่งเบาสบายตัวขยายแล้วก็หายไปเลยเหมือนไม่มีตัวตนเหมือนใจเราอยู่ในกลางอาวกาศล่ง แต่ว่านิ่งแน่นใสบริสุทธิ์ใจจะนิ่งๆช่างนุ่มโนนคือมันจะนุ่มๆแต่มีพลังนุ่มๆน,นิ่งๆน,นุ่มๆก็จะเคลื่อนกข้ไปภายในอย่างง่าย ความเบากายเบาใจก็จะเกิดขึ้นกายกับเบาใจกับเบาใจก็จะใสใสบริสุทธิ์กิงเกลียงความสุขก็เกิดขึ้นคือยิ่งเบาสบายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งเป็นอารมณ์ที่เราชอบใจเนี่ยพึงพอใจเนี่ยอยากจะอยู่กับอารมณ์นี้นานๆความมืดภายในก็หายไปความสว่างก็จะค่อยๆเกิดขึ้นตั้งแต่เหมือนฟ้าสังสๆเรื่อยไปเลย ค่อยๆแจ้งขึ้นแจ่มขึ้นสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยังวันใจก็จะนิ่งนุ่มนิ่งนิ่งนุ่มนุมนิ่งแน่นนะเข้าไปเรื่อยๆความสว่างนั้นก็ทำให้เราเห็นภาพ เมื่อใจเราเคลื่อนหรือหลดเข้ไปสู่ภายในแล้วก็ลอยกลับขึ้นมาเป็นดวงใสๆสาทางเล็กกบขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเป็นอย่างใหญ่ก็ขนาดเหมือนดวงอาทิตย์ ยามทียงวันแล้วก็กค่อยๆยหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆที่ใสบริสุทธิ์สว่างมาพร้อมกับความสุขความบมริสุทธิ์ที่เราไม่เคยเจอทำให้ใจอยากหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางดวงใส ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่ยัง้งเลยเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในในกลางดวงใสๆซึ่งมีจุดสว่างกว่าดึงโดดที่เราก็ไปสู่ภายในอย่างง่ายๆอย่างละมุนละไม จะเคลื่อนกับไปเรื่อยๆอย่างงงจะเห็นดวงในดวงดวงธรรมในดวงธรรมจะกระทงไปถึงกายในกายข้างในโดยผ่านเส้นทางสายกลางสายเอกสายเดียวจะเป็นจุดสว่างเล็กๆ มืนปลายเข็มเล็กๆผ่านเข้าไปกลางนั่นแหะผ่านเข้าไปเองอย่างง่ายๆอย่างสบายๆผ่านกายต่างๆจนกระทั่งเขาถึงกายธรรมถึงพระธรรมก,กาย ที่ใสบริสุทธิ์ใสเกินความใสใดๆใ,ในโลกใสเกตเป็นดอกบทตูมทั้งอยู่บนจอมกระห่อมจอมกระม่อมจะเป็นลักษณะพิเศษของมหาบุรุษบนประเสียน ที่มีเส้นประสกเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา,านียจะใส่กายท่านจะตั้งตรงใสบริสุทธิ์ไม่มีมิติคือเราจะดู ใกลดูไกลองค์ใหญ่องค์เล็กก็เห็นเหมือนเงินแสงสว่างก็สม่ำเสม,สมอไม่เหมือนวัตถุสิ่งของบนโลกที่แสงไม่สม่ำเสม,สมอเพราะเป็นโลกมายาเนี่ยมีแสงเงามีระยะดูใกล้เห็นอย่างดูไกลเห็นอย่าง เห็นไปก็ลาอย่างกันแต่องค์พระภายในไม่ใช่อย่างนั้นจะสว่างสวัยองค์ใหญ่องค์เล็กเหมือนกันหมดเลยชัดใสแจ่มกระจางนี่แหละคือพุทธรัตนะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เป็นกายตัสรู้ธรรมของเรามีอยู่ทุกคนในโลกในกลางกายอย่างนี้แหละใสบริสุทธิ์ใสเกินความใสใดๆในโลกนั่งอยู่บนแผ่นชาญนะใสให้ใจเรานิ่งๆนุ่มๆ เบาเบาหนักขึ้นไปอีกนิ่งอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรที่นอเหนือยจากนี้เนะี่ยนิ่งในนิ่งเฉยเฉยเดีย๋ยกกายที่จะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆืจนกทั่งเราเคลื่อนเข้าไปอยู่ในกลางกายท่าน ท่านเหมือนเป็นปราการเป็นป้อมเป็นค่ายปกป้องหองภัยเราได้เป็นทั้งที่พึ่งทั้งที่ระลึกที่ควรนึกถึงว่าเราพึ่งได้ไอ้วอยายามสุขหรือยามทุกขยามทุกก็ดับทุกได้ยามสุขก็เพิ่มสุขได้ สว่างสวัยอยู่ในกลางกายกายนี้แหละจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของเราจากผู้ไม่รู้ก็หมาเป็นผู้รู้รู้แจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นผู้ที่ตื่นแล้วจากกิเลสไม่เหมือนอยู่โลกภายนอก มนุษย์โลกกไยนอกโลกไปอย่าเหมือนคนยังนอนหลับอยู่ไม่มีสติการสติไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดดีชั่วบาปพูดมุนโทษเป็นต้นทีนี้นตื่นอย่างสดชื่นเบิกบานก็จะทำให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ใจของพระธรรมกาก็จะนิ่งอยู่ในกลางกลางกายฐานที่เจ็ดตำแหน่งเดียวกันเลยกระตัวงเราอะใสถ้าเราถึงกายทำตรงนี้เนี่ยจะสร้างบุญสร้างกุศลอะไรนี่ก็ยิ่งใหญ่ไพศาลนักทีเดียวถึงตรงนี้ ถ้าเป็นนาคก,ก็จะได้บวดสองชั้นถ้าเป็นอุบาสิกาผู้หญิงก็ได้ชื่อวบวชใจเป็นพระก็บวชสองชั้นอบาศกจะไม่ได้บวชก็ได้ชื่อว่าบวชใจบวดภายในมีสรณะเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นทั้งหมด ขึ้นอยู่กับหยุดนิ่งนี่แหละเป็นตัวสำเร็จนิ่งอย่างเดียวเดี๋ยวก็จะไปเชื่อมบุญญาธาตต่างๆได้บุญญาทอดที่เป็นบอกเกิดเป็นความสุขและความสำเร็จในชีวิตของตัวเราแต่เรายังเป็นบุตรชนจนกระทั่งเราเป็นพระอริยเจ้า มีความสุขความสำเร็จในชีวิตทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ลูกนึกนิ่งนุ่มเบาเบาอย่างนี้นะจ๊ะให้ใจใสใสให้ใจเย็นเย็นมหากุศลก็จะได้เกิดขึ้นกับเราบนญที่เราทำมาลาสุดนี้เนะี่ยตักบาตรดวงบุญนี้ก็จะโต ในกลางดวงบุญก็จะเห็นภาพตักบาตรการทำหน้าที่ของเราหน้าที่คนนำบุญชวนคนทำความดีหรือตัวเราทำเองเห็นภาพุทธพบริษัทสีเห็นเรากำลังสั่งสมบุญอยู่ในกลางดวงบุญนี้ แล้วพอสาวไปก็จะเห็นผลแห่งบุญนี้เนี่ยจะส่งผลให้เราได้ทิพยะสมบัติในเทวโลกก็จะเห็นเป็นเรื่องปเป็นราวไจากบาทเมืองมนุษย์แต่ทิพยะสมบัติเกิดในเทวโลกจากดวงบุญของเราเราไปถึงตรงนั้นในเทวโลก มีทิพยพยะสมบัติอาหารทิพย์เกิดขึ้นมากมายชวนคนมาทำความดีกับบริวารเกิดขึ้นมากมายชาวสวรรค์ก็โจอันกันเนี่ยภาพใกล้ๆก็จะเห็นอย่างนี้แต่ละเอียดกว่านี้เราก็จะเห็นยาวไปอีกไปเรื่อยๆ ยาวเป็นพบเป็นชาติต่อต่อต่อตันไปอย่างนั้นแหละเห็นความปรารถนาของเราที่ลาธิฐานจิตอาบุญญาธาตุส่งผลไม่ยังไงเนี่ยให้เราได้มนุษย์สมบัติทิพยะสมบัตินิพานสมบัติอย่างไรไมันจะเกิดขึ้นในกลางนั่นแหะกลางที่โล่งๆว่าง เราเห็นได้แจมแจ้งแทงตลอดยิ่งเห็นยิ่งปีติสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจแต่เป็นสุขที่ไม่ได้ตื่นเต้นแบบมนุษยตัวไปมันเป็นสุขปนเฉยคือสุขลึกๆ นอนอเบกานิ่งๆสุขก็เฉยอยู่ไปได้กันจะแชมกระจางทีเดียวเนีย่ยลัสุขมากมาแม้คำเดียวว่าสุขแต่ความรู้สึกขยายไม่มีขอบเขตแต่อารมณ์มันนิ่งเฉยๆเฉอยอยังสุขมีความสุขอยากอยู่กับอารมณ์นี้ไป มันอยากแช่อิ่มลงไปอย่างนั้นแหละแช่อิ่มนิ่งนุ่มใดีลูกลองทำอย่างนี้กันนะจ๊ะลองนิ่งนุ่มให้ใสๆใส,สิ่งที่เราทำเอาไว้ทั้งหมดจะไม่ได้สูญหายไปไหนมันติดตามเราไปก้ามภพก้ามชาติไปถึงที่ สุดแต่งทมจุดหมายปลายทางที่เราได้ตั้งมโนปณิธานเอาไว้ความปรารถนาบางอย่างส่งผลในปัจจุบนันบางอย่างในอนาคตอันใกลบางอย่างต้องข้ามชาติบางอย่างก็ต้องหลายหลายชาติตามกำลังแห่งบุญบรมีของเรา นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมก,กายแต่ความรับของชีวิตที่จะถูกเปิดเผยได้เมื่อใจของลูกทุกๆคนหยุดนิ่งนิ่งนิ่งนมนมเบาเบาสบายสบายก็เลนาตอนโชว์นี้ให้ลูกทุกคนฝึก จุดนิ่งนุ่มเบาสบายกันนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ